เวทีมวยนานาชาติรังสิตจังหวัดปทุมธานีนี่ครับคู่แรกของการถ่ายทอดสดของเราครับฝ่ายแดงคฤหาสน์เจดีมวยไทยยิมฝ่ายน้ำเงินเทียนทองแดงรถดีมวยไทยยิมครับเวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยปอนด์ครับ
ครับสำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับกฤษณรักษ์ประเสริฐสุดให้คะแนนสามท่านปรวัตรแขกสินธรอารานุชกลางและสมศรีภูศรีครับ
ใจชื่นชอบรุ่นพี่ดาวดังก็คือ
เทียนทองก็ขยับเข้าไปครับ
การไกลที่ไหนสะดวกที่ไหนเรียนเชิญครับนึกถึงโตโยต้านึกถึงเคมอเตอร์ขอบคุณทาง ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนโดยคุณอดิเรกศรีประทักษ์ท่านประธานคณะกรรมการบริหารพร้อมด้วยท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์รองประธานอาวุโสเครือเจริญโภคภัณฑ์บริษัท ซี พี เอฟ ประเทศไทยจำกัดมหาชนผลิตภัณฑ์ ซี พี True ห้า จี สัญญาณอันดับหนึ่งเพื่อชาว
วัดจากแข้งซ้ายดูเลยครับหลุดปุ๊บเจอแข้งซ้าย
ตรามาวินแป้งโยคีในรัศมีวงกลมยาดมตราไผ่คู่คนสวยมีไว้ดูไผ่คู่มีไว้ดมคูโบต้านวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคต บริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้าห้าร้อยยาธาตุน้ำขาวไทยนครรวมถึงดีออกไซด์ขอบคุณท่านในห้างวินัยวีระพุชงครับเพื่อการสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับเริ่มจะเร่งเกมแล้วนะครับยกนี้ ขยับเข้าไปเทียนทองดูว่ามีแข้งแล้วก็วงในนี่เหนียวนึบนะครับคฤหาสน์ก็มีลูกทีบคอยทำลายจังหวะเอาไว้หมัดหน้าคอยแย่รบกวนไปเรื่อยนะครับดูว่าต้องเบียดให้ถึงตัวเบียดให้เร็วนะครับเทียนทอง ถ้าเดินช้าก็จะโดนซ้ายแบบนี้นะครับโอ้ซ้ายนี่มาเป็นระยะระยะเลยนะครับ เอาละครับวนเข้าไปออกซ้ายทีขวาทีมาดูกันที่วงใน พยายามจะกดแขนเอาไว้เทียนทองก็จะขึ้นบนไม่ได้ยังตีไม่ถนัดเหมือนกันครับ
ซ้ายคอยดักครับคฤหาสน์ครับ ยกนี้มาเปลี่ยนเป็นมวยขวาข้างที่ตัวเองถนัดแล้วนะครับโอ้นี่ครับใช้ลูกแข็งแรงครับแม่บิดพวงมาลัยเอาครับ สำหรับเทียนทองครับ ไม่เป็นมวยซ้ายแล้วครับเป็นมวยขวาเดินเข้าหาครับพยายามจะเข้าสู่วงในแล้วก็จะขึ้นคอให้ได้ครับแทงเข้าไปครับขวาง ขวางครับเทียนทองครับ ส่วนคฤหาสน์ก็ตั้งรับจับทางครับซ้ายครับหมุนออกซ้ายทีขวาทีครับฉาบฉวยแล้วครับ เริ่มเดินเครื่องเริ่มติดเครื่องครับเทียนทองคฤหาสน์ดักเตะดักถีบไว้ก่อนครับเทียนทองเดินเข้าไปเจอแข้งซ้าย
นี่ครับโอ้โหนอกกับในนอกโอ้ยนอกกับในโอ้ดูครับแม่หัวจิตหัวใจน้ำเงินแกไม่บังเลยครับดูมาเตะได้เตะไปเตะได้เตะไปครับมาแต่ห่วงนี่แหละครับมาแกลอดต้นแขนท่อนแขนเดี๋ยวจะมี
เรียกว่าจะสไตล์ขอหมัดเดียวหรือเปล่านะครับทรงนี้ไม่บังด้วยนะครับนี่นะครับเดินจ้วงอย่างเดียวแล้วนะครับโอ้ปกตินี่ในเหนียวนึบนะครับวันนี้คฤหาสน์ไม่ปะทะด้วยอาศัยจังหวะดักออกแข้งซ้ายเทียนทองก็เริ่มจะเดินเร็วขึ้น มีเตะขาต่อยท้องต่อยหน้าเบียดไปเรื่อยนะครับซ้ายอีกแล้วนะครับโอ้โห นี่นะครับโดนขวาเข้าไปมั่นใจในความแข็งแรงความแข็งแกร่งนะครับซ้ายซ้ายมาอีกแล้วซ้ายนี่มาถี่ยิบเลยนะครับแต่ว่าลูกแข็งแรงนี่แหละครับจะสร้างปัญหาให้กับคฤหาสน์พอสมควรนะครับเพราะว่าหนักแรงแล้วก็แข็งแรงด้วยครับ
อ่าพยายามเดินต่อยหมัดเข้าไปครับแต่ว่าแข้งซ้ายของคฤหาสน์ก็เตะยัดท่อนแขนเทียนทองอยู่เรื่อยๆครับ อ่าโดนมากๆรับมากๆอ่านี่ครับโดนซ้ายอีกแล้วครับ โดนเตะท่อน
คนโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 บริษัท ซี พี เอฟ Restaurant and Food Chain จำกัด บริษัท ซี พี เมจิ จำกัด ผลิตภัณฑ์นมเมจิ พร้อมด้วยเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่าย ขอขอบพระคุณครับ
ดูว่าวงนอกนี่ซ้ายก็ยังมาคอยสกัดเอาไว้นะครับแต่ในนี่เริ่มชัดเจนแล้วนะครับโอ้โหเทียนทองเวลาเกาะได้แทงได้นี่ออกได้หนักๆดูนะครับแทบจะวิ่งเข้าใส่นะครับมีหมัดนำไปก่อนด้วยจิ้มท้องจิ้มหน้าจิ้มท้องจิ้มหน้าโอ้โอ้โห เอาเลยครับสับศอกก็ที่ต้นขาเลยนะครับแม่โดนเข้าไปนี่มันล้าเหมือนกันนะครับโดนศอกต้นขาเบียดเข้าไป โอ้ดูว่าเริ่มจะล้าไปเหมือนกันนะครับ คฤหาสน์สายนี่เริ่มจะช้าลงแล้วนะครับโดนบทหนักๆแบบนี้ครับ
เดินเข้าไปครับแข้งซ้ายของคฤหาสน์ครับ วงในพยายามจะหิ้วคออีกแล้วของชอบเขาเลยนะครับของชอบเขาเลยนะครับ จังหวะหิ้วคอของเทียนทองครับ ถีบไว้ก่อนครับคฤหาสน์เตะซ้าย ส่วนเทียนทองครับ พอถึงคอได้ครับ จังหวะดูครับแม่มีโหนตัวขึ้นไปด้วยนะครับ มีเหน็บมีตีมีโหนครับ โชว์ความแข็งแรงเลยครับคฤหาสน์ถีบ แล้วก็เจาะล่างคืนครับเทียนทองเจอแข้งซ้าย เจอแข้งซ้ายครับ อ่ารับแข้งซ้ายไปก่อนครับแต่พอถึงตัวเทียนทองบอกว่าคฤหาสน์เอ้ยผมขอบ้างครับผมขอบ้างครับ หมัดขวาแล้วก็แทงขวาเข้าไปครับ หิ้วคอขึ้นคอ อ่าแยกมาครับ
โอ้โห นี่ครับ มาสถานการณ์ตอนนี้มันคล้ายๆภาคที่แล้วครับมาสตาร์ทออกนำไปก่อนฝ่ายน้ำเงินเทียนทอง โอ้โหดูครับมาภาคนี้แข็งแรงแข็งแรงเหมือนเดิมครับโอ้โหเหมือนแค้น แต่ว่าเดี๋ยวดูคฤหาสน์ เดี๋ยววงนอกวงนอกมาซ้ายซ้ายกินฟรีก่อนซ้ายซ้ายกินฟรีเอาติดบังเทียนทองมาเอาสลับ เดี๋ยวดูครับ มายืนห่างไม่ได้ครับยืนห่างเดี๋ยวแข้งของแดงมาครับ
เอาละครับรับแข้งไปเยอะๆนี่จะหยุดได้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับเทียนทองโอ้มีหมัดจิ้มนะครับไม่ได้ต่อยนะครับจิ้มไปเรื่อยจิ้มไปเรื่อยแล้วก็จะเบียดจะปล้ำในมาดูว่าคฤหาสน์ซ้ายนะครับซ้ายนี่ต้องจัดกว่านี้นะครับซ้ายอีกแล้วซ้ายก็ทำได้ดีนะครับแต่ว่าโดนบ้างนี่จะออกอาการให้เห็นแล้วครับถอยร่นไปนี่นะครับซ้ายดูนะครับต้องขยันกว่านี้ครับซ้ายอีกแล้วนะครับโอ้ออกหนักๆแรงๆเลยครับ
โอ้โหแล้วโยนแข้งคืนเลยครับ แม่มวยดาวรุ่งมวยเยาวชนนี่โอ้โหต่อยกันน่ารักทั้งคู่ครับอีกคนนึงก็ซ้ายสวยงามอีกคนนึงก็เดินทำดีเหลือเกินแข้งซ้ายครับต่อยหมัดขวาคืนครับมีหมัดทำลายทรงครับแล้วก็หมดยกที่
ในวีระภุชงค์ครับเพื่อการสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับในช่วงพักยกนะครับทีมงานของเทียนทองก็บอกว่าอย่าประมาทนะครับให้มีบังแข้งซ้ายไปด้วยนะครับเดินเบียดเข้าไปขยับเข้าไปซ้ายเอาละครับซ้ายมาเรื่อยๆนะครับคฤหาสน์แข้งซ้าย ดูว่าพยายามจะเบียดจะชนเข้าไปนะครับ นี่นะครับโดนซ้ายอีกแล้วโอ้โหแต่เวลาโต้ก็โต้คือล้ำหนักๆเหมือนกันครับ
ก็พยายามเดินขยับ น่ะก็ ถอนสมอแล้วครับ
มีโอกาสเป็นมวยเอกมวยดังด้วยกันทั้งคู่ เดี๋ยวดูครับการตัดสินอย่างเป็นทางการ ครับ มาที่น้ำเงินครับมาแก้มือล้างตาได้ครับไฟนี้เทียนทองแดงรถดีมวยไทยยิมครับ อ่ะ ยอดเยี่ยมทั้งคู่ผู้ชนะภาคนี้ฝ่ายน้ำเงินครับเทียนทองแดงรถดีมวย
ดูชัด ดูเร็ว ดูได้ทุกที่ ที่พรายทีวี